โอ้โห นี่มันรถหรือเครื่องบินวะเนี่ย โอ้โห ดูแม่งไป นี่ถ้ามีปีกก็แม่งบินขึ้นไปแล้วเนี่ยกูว่า ตายแล้ว อยากจะดูหน้าไอ้คนขับเหลือเกิน แม่งแรงแท้
สว่างพรสองสี่เจ็ดวอสิบ
เจ็บหัวไหล่แล้วก็เจ็บขาข้างขวา
เจ็บเยอะไหมน่ะ
จะไปเที่ยวเลย
<laughs> ก็ว่าใครบีบแต่ตามหลัง
บีบไล่รถเลยดิ
เขาเจ็บตรงไหนบ้าง
เจ็บหัวไหล่ข้างซ้าย
หัวไหล่ข้างซ้าย
ขาข้างขวา
ขาข้างขวา แขนยกได้ไหม
หน้าผากถลอกด้านซ้ายขมับ
ขมับนะ พี่ยกแขนข้างซ้ายได้ไหม ยกไม่ได้นะ ขายกได้ไหม เจ็บนะข้างซ้ายยกได้ไหม งององอได้ไหม ปลายเท้าปลายเท้างอได้ไหม
ข้างขวาได้ไหม
ข้างขวาเจ็บนะโอเค นี่ไงมีรอยอยู่
กระดกข้อเท้าได้ไหมครับ ด้านขวา ข้างนี้ไม่เจ็บเจ็บข้างนี้ เจ็บข้างขวา หัวเข่าข้างขวาหัวเข่ามีแผล
พี่น้อยพี่ผู้หญิงอะเข้าทำเลย หน้าหน้าอกเขา หน้าอกเขา พี่ขอชุดล้างแผลให้พี่น้อยหน่อย
เดี๋ยวผมจะสอบถามว่าจะเอาไปโรงพยาบาลไหนครับ
เติมมีเอากระเป๋ามารองกระเป๋าเขากระเป๋าเขามารอง
น้องเขาเก็บครับ
พี่เจ็บคอไหม เจ็บคอไหม เจ็บหัวไหล่อย่างเดียวนะ
จะเอาสำลีใช่ไหม
แขนซ้ายยกไม่ขึ้นนะแขนซ้ายยกไม่ขึ้นด้วย ทำไมขาเขามันอย่างนี้ โอเคโทรศัพท์ใครเอ่ย โอเคพี่
เก็บมังได้อีกบอกบอกเขาได้เขาจะได้
แขนแขนซ้ายยกไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม ไม่ได้เลยนะ เจ็บทั้งแขนหรือว่าเจ็บเฉพาะช่วง
เจ็บช่วงไหนครับ
แขนซ้าย
กระดกข้อมือได้ไหม ขยับข้อมือได้ไหมขยับข้อมือ
ข้อมือได้ค่ะ
ข้อมือข้อศอกได้ไหม
งอยกไม่ขึ้นข้างซ้ายยกไม่ขึ้น
หัวไหล่หัวไหล่
เจ็บ พี่มีสิทธิ์รักษาที่ไหน
ประกันหนูอยู่ที่ศิริกิติ์ค่ะ
ศิริกิติ์ศิริกิติ์เดี๋ยวนะ ศิริกิติ์ก็ส่งระยองไหม เดี๋ยวนะ มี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  พี่ประกันเขาอยู่ศิริกิติ์นำส่งไหนกันอะ ระยองเลยเนาะ น้ำน้ำมันอยู่นี่
งอได้ไหมช่องเนี้ย อ่ะลองงอครับ ต้องไประยองก่อนแล้วมั้ง
เข้าระยองครับ
ระยอง
ปวดที่
ปวดปวดตรงนี้
จะดามจะพันแก ไม่เลยก็ได้จะ
พี่ผมจะตรวจ เอ ที เค นะ กั้นหายใจนะหนึ่งสองสามเจ็บบอกนะ อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บมองนี่มันบอกหัวกระบาเข้านี่บอก
อีกครั้งนะหนึ่งสองสาม
ลายไม่ใช่ แต่ไลฟ์สดก็ใช้ใช้หนึ่งลาย ผู้หญิงผู้หญิง
เดี๋ยวเขาดามให้ใจเย็นเนาะ
เดี๋ยวเก็บตังค์เจ๊เขาไปเลยครับหล่นน่าจะเป็นของเจ๊แหละ
นู่นอีกบาทหนึ่ง
เฮ้ยบาดเจ็บสองรายนี่รายเดียวราย ไปรถตั้งค่าสามหกเลยบาดเจ็บอีกราย
ทำไมมันอันนี้วะ
เน็กเน็ก
เน็กนะเน็กนะ
เน็กเน็กเน็ก
เน็กกับเน็ก
เน็กเน็ก
โอเคโอเค
เพราะถ้าถ้ามันพ้นมันต้องขึ้น ซ้ายไม่เป็นอะไรใช่ไหมแผลข้างซ้ายข้างขวา
ทางนี้ก็
มีแผลตรงนี้
มองนี้เท่าเป็นเนาะ
แผลที่มือเลย พี่มีใครจะถ่าย เอ ที เค ไหม เอ ที เค ผมเจ็บ โอเคอ่ะ
เอาแล้วใส่ไปเลยเอาเอาเอาไปด้วย บอกว่าให้เปิดเสียงโทรศัพท์เครื่องนึง
โทรศัพท์มีเก็บไว้แล้ว
เขา มืออีกข้างนึงเขารับไม่ได้บอกเขา
ครับครับ บอกเขาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเจ็บ ด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายเขาก็แทก
ลบลบ
โดนเกี่ยวครับโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวแล้วล้มแล้ว โดนเกี่ยวแล้วใช่ไหมครับ
อันนั้น
ล้มใช่ไหมโดนเกี่ยวแล้วล้ม
พี่น้อยพี่น้อยน้ำเกลือ พี่ผมขอเช็ดมือพี่หน่อยนะ ข้างขวาเจ็บไหม ไม่เจ็บนะ โอเคเดี๋ยวให้ลงมาเขาล้างต่อ เสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยว อ๋อบอร์ดไม่มีอ่ะพี่ โอเคเข้าแล้วไป ของใครอ่ะ นี่เหรอ อะไร
สำลีสำลี
นี่ก๊อตไปเลย
ทำไปเลยเหรอ
ไม่รูปด้วยก๊อตเลย เดี๋ยวให้โรงพยาบาลเขาล้างอีกทีก็ได้
เออมันไม่ออกเขาล้างสองรอบ
เป็นรอยไหม้เลย โอเคเดี๋ยวโรงพยาบาลดำเนินการต่อ อ้าวแล้วคนนี้เป็นไรอ่ะ แล้วคนนี้เป็นไร
บาดเจ็บครับ
อ้าว
ไปกับพี่เข้าไปไปถ่ายวอแปดรถรถรถมาไป เดี๋ยวพี่รออยู่นี่ไป
แม่ คันไหนก็คันไหนอ่ะ
ถามเขาอ่ะ ถามเขาพี่ถามเขาเนี่ย
เอายาใคร
มอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงไง